เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
ค่ะในช่วงนี้นะคะเราพูดคุยกับทางด้านของประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์จำกัดคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอตรวจสอบปัจจัยกันก่อนนะคะที่ทำให้ราคาทองคำในตอนนี้เนี่ยยังคงกับตัวบวกขึ้นมาได้นะคะแล้วก็ในระดับประมาณ
ค่ะ
1,350 เหรียญตรงนี้เนี่ยเป็นปัจจัยเป็น ระดับที่สำคัญน้อยแค่ไหนคะในมุมมองตอนนี้ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้นะจะเห็นได้ว่าก็ค่อนข้างแกว่งตัวนะคะแต่ว่าก็ยังคงแกว่งตัวในกรอบนะคะเพราะว่าในค่ำคืนนี้นะจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็การขยับขึ้นไปนะคะแต่ว่าก็ไปทดสอบแนวต้านบริเวณเดิมที่ระดับ 1,357 เหรียญนะหรือว่าเกือบแนว 1,360 เหรียญจะเห็นได้ว่าอย่างสัปดาห์ที่แล้วนะคะจุดนี้ก็เป็นจุดสูงสุดของสัปดาห์นะคะราคาทองคำไม่สามารถผ่าน 1,357 แล้วก็มีการปรับตัวร่วงลงมาในแนวเดิมนะคะก็ลงมาแนวรับบริเวณประมาณ 1,330 เหรียญนะคะแล้วก็ในค่ำคืนนี้นะคะหลังจากที่ตัวเลขที่สหรัฐประกาศมานะคะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วก็มีนะคะมีทั้งที่ตามคาดนะคะหรือว่าต่ำกว่าคาดนะคะตรงนั้นก็ราคาทองคำก็มีการตัวดีดขึ้นไปถึงระดับ 1,357 หรือว่า 58 เหรียญบริเวณนั้นนะคะก่อนที่จะมีแรงขาย แล้วก็ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวร่วงลงมาอีกรอบนะคะแล้วก็ณปัจจุบันราคาทองคำก็เคลื่อนไหวอยู่ประมาณ 1,343 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ติดตามในค่ำคืนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะเดือนกรกฎาคมก็ออกมาตามคาดนะคะ ออกมา 0.0% นะคะซึ่งก็ถือว่าปรับตัวลดลงจากเดิมที่ 0.2% นะคะแล้วก็รวมถึงดัชนีราคาผู้บริโภคตรงนี้ไม่รวมอาหารและพลังงานนะจะเห็นได้ว่าออกมาต่ำกว่าคาดที่ 0.1% นะคะแล้วก็รวมถึงตัวเลขขออนุญาตสร้างบ้านใหม่เดือนกรกฎาคมนะคะจะเห็นได้ว่าต่ำกว่าคาดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
1.15 ล้านยูนิตนะคะซึ่งมีการคาดการณ์ไว้ที่ 1.16 ล้านนะคะตรงนี้ก็ทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นไปก่อนที่จะมีแรงขายแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราก็ยังแนะนำนักลงทุนว่าช่วงนี้ก็ trading ในกรอบนะคะ sideway ในกรอบเพราะว่าราคาทองคำก็น่าจะยังคง sideway แนวรับนะคะยังที่ระดับ 1,330 เหรียญนะคะแล้วก็แนวต้านอยู่ที่บริเวณ 1,360 เหรียญตรงนี้นะคะก็ปรับตัวลดลงมาก็ซื้อนะคะแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาบริเวณแนวต้านก็ขายทำกำไรนะคะก็ trading ในกรอบตรงนี้จนกว่าราคาทองคำจะมีปัจจัยใหม่เข้ามาแล้วก็ทำให้ทะลุกรอบด้านใดด้านหนึ่งนะคะซึ่งคาดว่าสัปดาห์นี้นะก็มีโอกาสที่ราคาทองคำอาจจะทะลุกรอบก็ได้นะคะเพราะว่าจริงๆก็มีปัจจัยที่ต้องติดตามในช่วงกลางแล้วก็ปลายสัปดาห์นะคะไม่ว่าจะเป็นการบันทึกการประชุมครั้งล่าสุดของ FOMC นะคะ Fed Minutes ก็ต้องติดตามดูว่า จะออกมามีมุมมองทางไหนบ้างนะคะแล้วก็ จะมีการพูดถึงการคาดการณ์ที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ไหมนะคะตรงนี้ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนได้ในช่วงค่ำคืนวันพุธนะคะก็รู้ผลกันวันพฤหัสหรือว่าในช่วงวันพฤหัสตัวเลขขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ก็ต้องติดตามด้วยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยหลักๆที่ต้องติดตามรวมถึงตัวกองทุน SPDR เองนะคะจะเห็นได้ว่าในช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็มีการขายออกมาถึง 10 กว่าตันนะคะแล้วก็ในแค่ค่ำคืนวันศุกร์นะคะก็ขายออกมา 11.87 ตันก็เริ่มมีสัญญาณขายค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นโดยรวมภาพรวมในปีนี้เนี่ยกองทุน SPDR ก็ถือว่ามีสถานะซื้อขึ้นมาค่อนข้างมากนะคะแล้วก็ยังถือครองอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างสูงนะคะตรงนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องติดตามเพราะฉะนั้นสำหรับนักลงทุนนะคะยังแนะนำว่ากลยุทธ์ในช่วงนี้ก็
ค่ะ
ขึ้นขายลงมาในกรอบก็ซื้อนะคะก็ trading แบบนี้นะคะเพียงแต่ว่า นักลงทุนที่ในขาซื้อนะคะก็อาจจะทำกำไรยากหน่อยนะในช่วงนี้เพราะว่าเรื่องจากค่าเงินบาทที่มีการแข็งค่าวันนี้ก็แข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างมากนะคะตรงนี้ก็อาจจะทำให้กำไรลดลงไปนะคะสำหรับนักลงทุนที่อยู่ในขาซื้อนะคะแล้วก็รวมถึงแนวรับนะคะอย่างที่ให้ไว้ 1,330 ถ้าหลุดบริเวณนั้นก็ให้แนวรับแนวหนึ่งที่ 1,320 สำหรับนักลงทุนขาซื้อนะคะถ้าหลุด
ค่ะ
1,320 ถึงจะไปที่บริเวณ 1,300 เหรียญนะส่วนแนวต้านอย่างที่ให้ไว้ 1,360 เหรียญ 1,365 เหรียญถ้าทะลุตรงนั้นไปได้ถึงจะมองที่เดิม 1,345 เหรียญ US ดอลลาร์ค่ะ
ค่ะโหครบถ้วนเลยนะคะคุณนัทค่ะวันนี้ถ้าเกิดว่านักลงทุนเองนะคะมีพอร์ตของตัวเองที่อยู่ในฝั่งขา
ค่ะ ค่ะ
long นะคะคุณนัทมองยังไงคะเริ่มที่จะค่อยๆทยอยปิดสถานะหรือว่ารอดูไปถึงแนวต้านตามที่คุณนัทบอกดีคะ
ค่ะจริงๆถ้านักลงทุนที่มีขา long นะคะเราแนะนำทำกำไรบริเวณแนวต้านซึ่งจริงๆค่ำคืนนี้ก็ขึ้นไปทดสอบแล้วนะคะที่บริเวณ
ค่ะ
1,351 เหรียญเป็นนั้นนะคะแล้วก็จริงๆตอนนี้ก็มีราคาทำให้ย่อตัวลงมา 1,342 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
ก็แนะนำสำหรับนักลงทุนที่มีขา long นะคะปิดทำกำไรไปแล้วก็อาจจะให้รอดูนะคะแล้วก็รอราคาทองคำมีการปรับตัวย่อลงมาบริเวณแนวรับค่อยเข้ามาซื้ออีกครั้งค่ะ
ค่ะอะไรค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณนัทสำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ